สวัสดีค่ะ พบกับป้า Yuphin เกษตรกรอีกแล้วค่ะ สูบน้ำข้าวโพด เป็นข้าวโพดที่น้ำมาแช่ค่ะ ตรงนี้ข้าวโพดหายไปตรงต้นงิ้วค่ะ อันนั้นสัญลักษณ์ต้นงิ้ว ตรงนี้มันจะเป็นแอ่ง หายไปเลย ข้าวโพดหายไปเลยค่ะ ก็มาสูบน้ำ ตรงนี้สูบยากหน่อย ต้องเอาท่อรัดเข้ามา รัดเข้ามา เป็นสามท่อนเนาะ เพราะว่ามันยาวค่ะ มันยาว อันนี้ก็สูบผ่านมาถึงตรงนี้แล้ว ป้ารออยู่ร่องนี้ อีก 10 ร่องได้มั้งจะเสร็จเนาะ สูบหลายวันแล้ว สูบหลายวันแล้ว นี่ไม่ได้ให้ลูกสาวมาสูบ พากันสูบกับลุง เสียงป้ามันก็จะอ้ำๆหน่อย เพราะว่าป้าใส่ผ้ามัดหน้า ข้าวโพดก็เสียหายไป แจ้งแล้วค่ะ แจ้งน้ำท่วม แจ้งน้ำแช่เนาะ เสียหายจากฝนตกน้ำแช่ ก็มา แต่ไอ้ที่เหลือก็เหลือ กำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอกออกฝัก แล้วก็ต้องสูบน้ำให้เขา เพราะเขาต้องการน้ำ ถ้าไม่สูบเนี่ยเขาก็จะไม่เมล็ดไม่เต็มเนาะ ต้องสูบอีกสักสองรอบค่ะ กว่าจะได้เกี่ยว เก็บเกี่ยวก็จะปลายเดือนกรกฎา น่าจะเป็นปลายเดือนกรกฎา จะครบ 120 วันเนาะ เราก็กะกะเอานับเป็นเดือนเดือน เอา 4 เดือน 4 เดือนก็ 120 วัน ก็ไม่ตายตัวค่ะ เพราะว่าบางทีก็แห้ง แห้งแล้วก็รถก็ติดเกี่ยวของลูกไร่ เราก็รอไปค่ะ ตามปกติเขาก็บางคนก็ไม่ถึง 120 วันดีก็เกี่ยวได้ แล้วแต่ แต่ราคามันก็จะลดลงเนาะ ความชื้นมันเยอะ แต่ถ้าแห้งน้ำหนักก็จะเบา ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเรารีบ ถ้ารีบก็เกี่ยวเลย ร้านเขาก็จะหักราคาลงมา ให้ราคาต่ำเนาะ อย่างความชื้น 30 35 อย่างเงี้ย ราคาก็จะได้ ถ้าเป็น 7 บาทก็จะได้ 6 บาทกว่า 6 บาท 80 6 บาท 50 อย่างเงี้ย มันก็จะลดลงเนาะ ถ้าแห้งๆดีก็ได้ 7 บาท บางคนที่ว่าเกี่ยวก่อน เขาทำก่อน เขาก็ได้ราคาดีค่ะ บางทีได้ถึง 8 บาทก็มีที่ว่าเกี่ยวรุ่นแรกเลย ราคาจะดีมากคนที่ทำก่อน แต่ช่วงที่ของป้ากับของลูกสาวนี่เราจะได้ประมาณ 6 บาท 80 ค่ะ บางทีก็ได้ 7 บาทก็ดีใจเนาะ ดีใจมากเลยถ้าได้ 7 บาท น้ำก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้น้ำออกมาแล้ว เดี๋ยวป้าจะไปย้ายเข้าไปย้ายน้ำ เผื่อเดินเข้าไปมันก็จะ ต้องปิดหน้าดีๆ เป็นฝุ่นเป็นละอองค่ะ ต้องลุย เพราะว่ามันต้องเอาท่อยัดเข้ามาเนาะ น้ำออกมาแล้วค่ะ ก็จะมุดเข้าไป ใส่แว่นค่ะ ใส่แว่นใส่หมวก ละอองเกสรเข้าจมูก ตรงนี้คือตรงที่เราปล่อยท่อมา ถ้าป้าก็จะเอาข้ามมานี่ ข้ามมาร่องนี้ค่ะ ร่องนี้มันยังไม่ได้น้ำเนาะ ป้าก็จะเอาข้ามมาร่องนี้ ก็จะต่อท่อจากร่องนั้นมาร่องนี้แล้วก็ใส่ข้องอ แล้วก็ซัดขึ้นข้างบนค่ะ เพราะว่าข้างบนลุงเขาสูบท่อนบนแล้วก็เขาปล่อยน้ำลงมามันไม่ถึง ไม่ถึงตรงที่ป้าสูบตรงนี้เนาะ ป้าก็ต้องใส่ท่อยัดขึ้นไปประมาณท่อหนึ่ง ให้น้ำมันไปชนกันกับน้ำที่ลุงสูบค่ะ อ๋อ นี่ชนกันแล้วค่ะ น้ำชนกันละ น้ำข้างบนเปียกแล้วเนาะ ตรงนี้ แต่ป้าก็จะไปหันลงข้างล่างค่ะ หันน้ำลงข้างล่าง น้ำก็จะหันลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ให้มันไหลลงไปข้างล่าง ตรงที่น้ำแช่ ยุงเยอะมากเลย อยู่ข้างในเนี่ย มันมืดเนาะ ต้นข้าวโพดสูงสูง สูงมากเลย แต่ไอ้ตรงที่น้ำท่วมนะ ไม่มีข้าวโพดเลย ก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ แต่แปลงนี้มันสูบยากหน่อย ก็จะพากันมุด ลุงเขาอยู่ข้างล่าง รอดูน้ำอยู่ปลายแถว <coughs> ยังอีกประมาณ 10 ร่องได้ น้ำก็ไหลไวค่ะ ตรงนี้มันเป็นที่ชันเนาะ มันจะไหลลงไปรวมข้างล่างที่ว่านะไม่มีข้าวโพดนะคะค่ะ แต่ว่าเราสูบแค่มีข้าวโพดแล้วก็ย้าย
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ